สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการรักข้ามโขงเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทย มื้อนี้มีมีประสบการณ์ ของหนุ่มไทย ลูกพี่สูงวัยอายุประมาณห้าสิบกว่าปีมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะ เป็นประสบการณ์ สำหรับหนุ่มไทยสูงวัยกำลังจีบสาวส่ำน้อย ในขณะนี้นะครับนะหลังไมค์เลยครับ ที่ไปโทษสาวลาวบ่ได้เลยครับเพราะว่าเราแชร์ประสบการณ์มาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวตนของหนุ่มไทยเองนะครับ เต็มใจให้สาวลาวหลอกบ่นะครับ หรือเต็มใจโอนให้ด้วยเสน่หานะครับนะ เรื่องมันเป็นจังซี่ครับนะ เราแชร์ประสบการณ์มาว่า ให้เตือนหนุ่มไทยทั้งหลายแน่นะครับ เราเมื่อเดือนก่อนนั่นกันเราก็เราเราคบกับสาวมาได้สามเดือนนะ เมื่อสองเดือนก่อนนะครับคงที่จำได้ไปเห็นคลิปนี้นะครับนะกับน้องคนนี้ ที่มีหนุ่มไทย โอนเงินผ่านให้แอดช่องหนึ่งนะครับ มาซื้อมอไซค์ คันสีนี้นะครับ ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ให้น้องก็ใส่กับร่วมค่า จ้างแอดเป็นธุระ ครั้งนี้เราโอนเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ตามคลิปที่เราบอกนะครับนะ ผมสิบ่ อัดเสียงแล้วมาเปิดเผยนะครับนะเราทำงานอยู่ภูเก็ต หนุ่มคนอีสานเท่านี้แหละครับนะ ได้เห็นคลิปน้องคนนี้ในคลิป ก็ได้ขอไลน์มาให้ตอนนั้น ตอนนั้นค่าไลน์พันหนึ่งเราให้เป็นน้ำใจแอดนะครับช่องหนึ่ง นะครับก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งนะครับน้องเขาก็ออดออดด้วยความหวานนะครับน้องเขายังเรียนหนังสืออยู่ม สี่ นะครับตามคลิปเลยนะครับบ่ได้เติมเติมแต่งนะครับ เห็นเห็นกันอยู่ครับผู้ใดได้เบิ่งช่องนี้นะครับเมื่อเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วนะครับนะ ก็หนุ่มไทยเฮาก็ไปหลงรักนะครับหลงรักน้องคนนี้ อ่า ก็เลยเลยโอนเงินให้ซื้อมอไซค์ อ่ารวมเบิดมื้อนั้นก็ที่แอดเอามอไซค์มาส่งน่ะเราได้โอนเงินทั้งเบิดน่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ นี่จะเป็นเคสหนึ่งที่หนุ่มไทยเต็มใจให้คิดว่าสาวรักนะครับสาวหลงนะครับนะ ก็เลยเป็นอุทาหรณ์มาให้อย่าเฝ้าสิงโอนไว้นะครับ นะครับต่อมา ก็มีงานวันเกิด ก็โอนมาให้อีก สี่พัน นะครับ จ้างแอดอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็มาจัดงานวันเกิดนะครับนะ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ มันก็เล่าเราประสบการณ์มาแชร์ฟังเพราะว่า เราโอนเงินให้ใส่รายเดือน เดือนละ ห้าพัน บาท นะครับ มาอีกมาอีกเดือนหลังตกลงกันอีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทให้ใช้วิกละ ห้าพัน บาทนะครับวิกละ ห้าพัน บาทนะครับที่ผ่ามือคือวิกหนึ่ง นะครับ พอน้องลาวขอดูหลาย ลาวก็เลยเอะใจ ลาวมาเห็นคลิปผมนี่แหละ มื้อนั้นย้อนไปเบิ่งเลยครับ ที่ผมเว้าเรื่องว่าสาวนักเรียน อ่า มีหนุ่มไทยสูงวัยซื้อรถมอไซค์ให้ ลาวมาเห็นคลิปผมแล้วเลยเอะใจนะครับนะ คลิปผมนี่ก็ซอยได้นะครับนะ เรื่องเปิดใจสาวลาวนะครับนะ ซอยคนทันหนุ่มไทยได้ สะกิดหนุ่มไทยได้ เบรกหนุ่มไทยได้ครับนะ ลาวก็เลยสงสัย ลาวก็ได้ไปขอเบอร์นำช่องหนึ่งนะครับ คือคือช่องลุงใหญ่นะครับ ลุงใหญ่ขอโทษนะที่เอ่ยนาม มื้อวานช่องลุงใหญ่ก็ขอเบอร์โทรกับผม ผมก็บ่ถามหรอกว่าสิเอาเบอร์โทรไปไสครับ เพราะว่าผมบ่แจกเบอร์โทรหน้าเฟซหน้าไลน์แล้วครับ เพราะว่าเบอร์โทรผมผูกผูกกับธนาคาร บ่จำเป็นสิบ่ให้ไผนะครับ พอดีบังเอิญลุงใหญ่ขอมา อ่าโดยความสนิทสนมกับลุงใหญ่ก็เลยให้เบอร์ลุงใหญ่ไป คนนั้นก็มาขอกับช่องลุงใหญ่เบอร์ผม ก็เลยได้คู่คุยกับผมมื้อนี้ครับในมื้อนี้หลังจากวางสายผมก็เลยอัดคลิปเพราะว่าเราเราบอกว่าอัดคลิปเป็นอุทาหรณ์กับหนุ่มไทยให้แน่ว่านักเรียนคนที่ผมซื้อรถให้เนี่ยแม่นผมตัวผมเอง ผมทำงานที่ภูเก็ตไผสิว่าผมโง่ผมหยังก็ผมก็ยอมรับว่าซั่นเพราะว่าผมมักเด็กน้อย ผมบ่มักผู้สาวส่ำใหญ่นี่แหละครับ ผมว่าเป็นหยังจะบ่จีบอ่าสาวรุ่นใหญ่เนี่ยครับ มันสิมันสิสมหวังอ่าเราว่าเรามักสาวรุ่นใหญ่เรามักเด็กน้อยเราว่าอ่าเลยอยากตอกดากสาวส่ำน้อยเราว่า <laughs> เราตรงๆเลยครับนะตรงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเห็นคลิปสาวเด็กน้อยเราก็เลยตัดสินใจซื้อนั่นซื้อนี่ให้ว่าสิมัดใจสาวนะครับ ตกลงกันว่าสิแต่งกันเดือนหกนี่ได้ครับ เดือนหกที่ฮอดนี่เดือนหกเดือนแดเดือนพฤษภาที่เดือนเดือนหกกับเดือนมิถุนาไทยนะครับ มิถุนาเอ่อพฤษภาลาวนะครับเนาะพอดีเราเห็นคลิปผมเลยเอะใจ เราเลยเราเลยโทรหาสาว สาวก็เลยบอกเราว่า แค่โอนเงินเดือนละห้าพันก็บิ๊กละห้าพันก็เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวมีปัญญาจะมาแต่งกับเราเนาะว่า เราบอกว่าสี่นะครับสาวบอกให้เรานะครับค่าสินสอดตกลงกันสามแสนสาวว่าเงินสามแสนที่หาใส่แต่โอนให้เดือนละห้าพันยังโอนให้บ่ได้อยู่บนบ่าสาวว่านะครับนะสาวว่านะครับ ตามคลิปที่เราเล่ามานะครับ ตามที่โทรคุยกับเรา เราว่าเราก็ว่าสิข้ามไปละแต่ว่าเราเสียรถจอดไว้มุกดาหาร เรามีรถนะครับ เราเป็นผู้รับเหมานะครับ เงินหลายเลยผู้รับเหมาน่ะบืดเงิน พอเราเห็นคลิปผมปุ๊บเราเอะใจนะครับ เราก็เลยมาโทรปรึกษากับผม ผมว่าบ่เป็นหยังลองใจไปเลยครับอาอาจจะบ่ถูกหลอกก็ได้ แต่ว่าความเป็นไปได้เจ้าคิดเอาเอง เจ้าใหญ่แล้วนะครับนะ ผมสิบ่ว่าสาวลาวหลอกนะครับนะ เพราะว่าก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วล่ะครับนะ สาวลาวสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดปีจะมาแต่งงานกับหนุ่มไทยอายุห้าสิบปีมันเป็นไปบ่ได้นะครับ เรายังบอกผมเลยในในการโทรศัพท์เราว่าเราจีบสาวหลายคนนะเราขอหลายคน เราขอเบอร์หลายคนเราโทรไปคุยไล่เจอหน้ากัน สาวลาวบางคนก็ว่าไม่ใช่สเปคก็ว่างไป โทรไปหาผู้นี้ผู้นั้นสาวลาวบางคนก็ไม่ใช่สเปคก็ว่างไปอันนี้อันนี้อันนี้หาคู่จริงครับคำว่าบ่บ่บ่ใช่สเปคเนี่ยเพราะว่าสาวเขาบ่มักผู้เฒ่าอยู่แล้ว อ่าแต่ว่าสาวบางคนเนี่ย ใช่สเปคไม่ใช่สเปค กูเอาเงินไปก่อนน่ะ นะครับถ้าหลงกลก็เสียเงินนะครับนะคือจังสี่นะครับนะ เราบอกเราคบกันมาได้สามเดือนสี่สามเดือนเราเบิดแสนกว่านะครับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน จัดงานวันเกิดจัดงานอยู่เดือนละห้าเดือนละหมื่นจากเดือนละห้าพันเป็นเดือนละหมื่นนะครับนะ ถ้าคุณลูกคนนี้ถ้าลูกพี่คนนี้บอกจริง น้องในคลิปที่ผมเบอร์นาไว้ เนี่ยโต้แย้งเอามาเลยนะครับนะ โต้แย้งเอามาเลย เพราะว่าผมแบบมีหลักฐานในการโอนเงินนะครับ คุณลูกเรามีหลักฐานในการโอนเงินในการโอนเงินซื้อมอไซค์ ในการโอนเงินช่วยเหลือทุกเดือนนะครับ แต่ว่าผมสิบ่เอาหลักฐาน ส่งไปตอนนี้นะครับนะ เอาแค่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นหลักฐานดี สีฟ้าเอามอเตอร์ไซค์คันสีฟ้าเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ ลูกพี่รุ่นใหญ่เฮาเนี่ยอายุห้าสิบกว่าเนี่ยเราบอกว่าบอกเป็นอุทาหรณ์เนี่ย บ่าวเฮฟประจัน ผมเนี่ย เต็มใจให้หลอกแล้วว่าซั่นนะครับมาหูภายหลังนะครับ มีถูหน้าเขาคงอยู่บ่แต่งกับผมดอกว่าซั่น เพราะว่ากันเปิดไล่คู่กันยามใดก็มีแต่ขอเงินว่าซั่น เราว่า เรายังบอกไปหลายเรื่องครับแต่ว่าเรื่องที่เราบอกไปหลายเรื่องกับสาวลาวที่ว่าเปิดใจผมบอกว่าได้ครับนะ เพราะว่ามันทันเหตุการณ์มันทันเกิดขึ้น ต้องให้ความเป็นธรรมกับสาวลาวคนอื่นบ้างนะครับนะ บางคนเขาก็สิหาเปิดใจหาคู่จริงๆนะครับ ส่วนคนใดที่ต้มหนุ่มไทยหรือว่าเอาเงินกับหนุ่มไทยเนี่ยผมเบาได้เพราะว่ามีหลักฐานในการโอนเงินนะครับนะ ผ่านยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับ เราว่าเบิดสิ้นเราเสียยูทูบเบอร์ช่องนี้ประมาณหมื่นนะครับ ได้เงินเราไปนะครับนะ ค่าไฟว่านไปให้ค่าน้ำมันค่านั่นค่านี่นะครับนะ นะครับแล้วก็เสียให้สาวคนนี้มอไซค์หนึ่งคันในราคาสาม หมื่นห้าพันบาท แต่กับเงินทุกเดือนนะครับนะ เรามาเจอคลิปผมเราเลยสะดุดเราเลยเอะใจ เราเลยไปขอเบอร์นำลุงใหญ่เบอร์ผมนำลุงใหญ่มาบอกกับผมสดสดร้อนๆไก่ผมอัดคลิป อ่าเตือนหนุ่มไทยนำกันนะครับนะ สาวลาวเปิดใจหาคู่จริงบางคนนะครับบางคนเปิดใจหาคู่หาเงินก็ยอมรับนะครับ ยูทูบเบอร์ช่องลาวก็ยอมรับว่าบางคนเปิดใจหาเงินนะครับนะ อ่าบางคนเปิดใจหาคู่อีหลีนะครับ แต่ว่าคนที่หาคู่อีหลีก็เอาไว้กลางคน หนุ่มไทยบ่มักเลยครับแต่คุณลุงคนนี้แบบลูกพี่คนนี้ว่าเขาบ่มักผู้ใหญ่เขามักเด็กน้อยแล้วอ่ะ เอาเลยร้องเสียไปว่าซั่น บ่เป็นหยัง เขาเห็นคลิปโตเขาก็เลยเลิกไปนะ นะครับ แล้วก็เลิกมาได้ ห้าหกมื้อแล้วครับ สาวก็ไลน์มาทวงเงินอยู่นะครับนะ ลาวก็บ่โอนนะครับ ล่าสุดขู่มาอีกเจ็ดพันว่าคันบ่ให้เจ็ดพันสิเลิก ลาวว่าเลิกลาวไปอาทิตย์หนึ่งแล้วลาวว่า ตั้งแต่ลาวเห็นคลิปผมมาเลยสิบกว่ามื้อ พอลาวเลิกปุ๊บได้สามมื้อบ่บ่มีเงินใช้ก็ มาหาลาวคือเก่าว่าซั่น ไลน์มาแชทมาทวงเงินนำลาวคือเก่าว่าซั่น ฮ้ายก็ฝากไว้ลาวว่า นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับนะ เป็นอุทาหรณ์สำหรับหนุ่มไทยสูงวัยที่ต้องการจีบสาวสิบแปด สิบเก้านะครับนะ ให้จีบสาว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ถึงสามสิบปี สี่สิบปีไปเลยครับ เพื่อความสมหวังในเนื้อคู่นะครับนะ ผมบอกหลายๆคลิปแล้ว สาวลาวเปิดใจมันก็ดีนะครับ ให้เฮาฮู้จักว่ามีผู้แต่ผู้สาวสวยๆงามๆ มาให้เฮาเบิ่งนะครับนะ ส่วนที่ถืกหลอกบ่ถืกหลอกมันบ่ได้อยู่กับสาวลาวนะครับ มันบ่ได้อยู่มันบ่ได้อยู่กับแอดยูทูบเบอร์นะครับนะ มันอยู่ที่ตัวเฮานะครับ เต็มใจเต็มใจให้เขาหลอกบ่นะครับ เขาแบบใดนะครับ เขาไปหาสาวแบบใดนะครับนะ จั่งเสียเงินเสียทองนะครับนะ บางคนนะ พี่โอนให้หนูเท่านี้ หนูรักนะ หนูอย่างนั้นนะ คือลาวเว้าน่ะนะครับ ก็เลยโอน นะครับ ว่าเขาบอกว่าสิแต่งงานจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยเหลือเชื่อเขานะครับนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจเป็นอุทาหรณ์นะครับ สอนใจหนุ่มไทยหลายๆคนนะครับ ที่กำลังโอนอยู่หลังไมค์ตอนนี้ ผมแนะนำให้ข้ามไปเลยครับ อย่าไปโอน ผมบอกหลายๆคลิปแหละครับ ให้ข้ามไปเบิ่งเลยครับ เขาสิเอาจริงหรือบ่เอาจริงครับ เพราะฉะนั้นเจ้าสิเบิดหลายนะครับ คันคุยกันแบบบ่ข้ามบ่หยังนี่ครับนะ คันโอนทุกเดือนนี่ครับ แต่ว่าเงินก็เงินท่านดอกว่า ผมไปยากนำ ผมสิไปยากนำ นำเฮ็ดหยัง ก็จั่งซี้แหละครับ เห็นบ่นี่ พอมีปัญหามากก็โทรมาปรึกษานะครับนะ ผมก็ผมก็บ่แม่นศิลานี่ เพราะสิไปปรึกษาความรักได้นะครับนะ ได้แต่แค่แนะนำครับนะ ให้อ่านเอาเองครับ อายุหลายแล้วครับนะ ว่าเขาสิหลอกเฮาหรือบ่หลอกต้องฮู้เด้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ให้หนุ่มไทยหลายๆคนนะครับนะ กำลังโอนหลังไมค์ประจำอยู่ตอนนี้นะครับนะ คันบ่โอนเขาสิจีบคนใหม่เขาว่า เขาสิเปิดใจใหม่นะครับ ลาวเว้า ลาวเว้าผมฟังนะ เขาขู่มาแบบนี้นะครับนะ แต่คุยกับเจ้าเขาก็คุยกับหลายคนแล้วนะครับ เขาบ่ได้คุยกับเจ้าคนเดียวนะครับ เขาเปิดใจมาเขาคุยเป็นสิบเป็นซาวคนนะครับนะ อย่าไปคิดว่าเขาสิคุยกับเจ้าคนเดียว เห็นบ่พี่จะเด็ดนะ นะครับ ให้ข้ามไปแบบพี่จะเด็ดเลย เอาจริงบ่จริงนะครับ มันสิบ่ได้ฮู้ว่าต้มว่าตั๋วกันนะครับนะ สรุป อย่าคิดว่าแอด อย่าคิดว่าช่องยูทูบเบอร์เปิดใจมาหลอก สอง อย่าคิดว่าสาวลาวหลอก สาม ให้คิดว่าตัวเอง เต็มใจหรือยอมให้หลอก ต้องโทษตัวเองนะครับ หนุ่มไทยเฮาเนี่ยครับนะ อย่าไปโทษ สาวลาว อย่าไปโทษแอดยูทูบเบอร์ฝั่งลาวนะครับ ให้โทษตัวเองนะครับ โอนไม่โอนมันอยู่ที่ตัวท่านนะครับนะ สวัสดีครับ